พิธีชอยสวยเลือกได้
สวัสดีค่ะ จิวเวอรี่สิริยากรกาญจนะโกมลค่ะ ค่ะปัญหาที่มักพบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสิวอุดตันค่ะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตา แล้วก็เวลาที่เราทานอาหารเยอะเนี่ยค่ะ มันก็จะออกที่แก้มค่ะ อยากให้อนัญญาช่วยดูแลโครงสร้างปรับโครงสร้างหน้าให้ด้วยนะคะ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการสวยเลือกได้ by อนัญญาค่ะ ค่ะการศัลยกรรมความงามในสมัยนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครทำแล้วสวยก็ดีใจด้วยค่ะ ค่ะส่วนตัวแล้วนะคะ เคยทำโปรแกรม อาร์ เอฟ อะค่ะ ก็คือหลังทำเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าเรากระชับขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างคือโปรแกรม บี บี Laser ค่ะทำแล้วทำแล้วรอยรอยสิวหายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาปรึกษาเรื่องผิวหน้าค่ะ
โอเคก็คือสิ่งที่น้องกังวลคืออะไรอะคะ
ค่ะ ก็อย่างแรกก็คือสิวค่ะ สิวอุดตันค่ะ เกิดจากการที่หนูแต่งหน้าบ่อย
อืม
ค่ะ และอย่างที่สองก็คือเป็นรอยแล้วค่ะ
เป็นรอยดำสิว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อ่าเรื่องแก้มค่ะ เรื่องแก้มเรื่องกราม
โอเค ค่ะก็คืออันนี้ดูสภาพผิวหน้าก่อนเนาะตรงนี้คือเรื่องของรอยดำต่างๆนะคะซึ่งเป็นรอยดำที่เกิดจากการบีบการแกะสิวนะคะก็คือจริงๆดูสภาพผิวหน้าของน้องเนี่ยนะตอนนี้ไม่ได้มีสิวอักเสบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสิวอุดตันแต่ก็ไม่ได้มีปริมาณเยอะนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าเราจะไปบีบไปแกะหรือเราปล่อยให้เขาหายเองแต่ช้ามันก็จะเกิดรอยดำเกิดรอยแผลเป็นได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการรักษาเนี่ยเราก็คงต้องมีวิวัฒนาการที่ต้องใช้การรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะก็คืออันดับแรกคงต้องให้ทำทรีทเมนต์ก่อนเนาะหลังจากนั้นก็คือต่อด้วยในเรื่องของการใช้ตัวยาต่างๆอาจจะต้องเอากลับไปทาที่บ้านนะคะให้มีวินัยการใช้ยานิดนึงผลการรักษาก็จะดีขึ้นนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาทำตัวเลเซอร์กันนะคะอันต่อมาในแง่ของ
ค่ะ
fat ก็คือหมายถึงตรงรูปแก้มของน้องที่น้องซีเรียสที่น้องกังวลว่ามีไขมันมากเกินไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการฉีดตัวยาเข้าไปนะคะเพื่อสลายให้
ค่ะ
fat ตัวนี้เนี่ยมันเล็กลงก็จะทำให้รูปหน้าน้องเนี่ยดู V shape มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะเรื่องกล้ามเนื้อที่น่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงคะหมายถึงว่ารู้สึกว่ามันใหญ่
อ่าเป็นค่ะเป็นกล้ามอะค่ะ
อืมแล้วปกติเล่นกีฬาปะคะ
ไม่ได้เล่นค่ะแต่ว่าอาจเล่นฟิตเนสนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืมก็คือในแง่ของกล้ามเนื้อหรือว่าตรงบริเวณขาเนี่ยที่เรามองว่ามันใหญ่หรือว่ามองดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่สมส่วนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมอต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อไหมถ้าเป็นจากกล้ามเนื้อเราก็จะใช้วิธีการฉีดตัวยา
ค่ะ
Botox เข้าไปนะคะเพื่อทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
ทำงานได้น้อยลงเมื่อทำงานน้อยลงมันก็จะดูเล็กลง
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดตรงนั้นมันใหญ่หมายถึงว่ากล้ามเนื้อที่ตรงบริเวณขาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากกล้ามเนื้อแต่มันเกิดจากตรงบริเวณของแฟตของอะไรอย่างเงี้ยการรักษาก็ต้องเป็นอีกแบบนึงค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วคือเราจะเล่นกีฬาได้ไหมคะ
ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ในช่วงแรกๆหลังจากการฉีดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็คงต้องแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นกีฬาที่หนักๆนะคะหรือว่าเอ่อบางทีการยืนนานๆอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อยได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
อ๋อค่ะ
โอเค
ติดต่อสอบถาม Ananya Clinic สาขาเดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง พิธีชอยสวยเลือกได้